น้องเห็นยังบ่เห็นยังบอทกคนทุกคนรถไฟสุดยอดว่เมื่งไน้องสุดยอดบ่โอ้โหเมืองไชสุดยอดอลังการเลยทุกคนว้าวว้าวเนาะโอ้ด้านนี่ก็สถานีรถไฟแมนแด้านนี่ก็ถนนทนทางปห่วงไงบ่น้องวงห่วงไงป่ะสุดยอดต้องงามพี่น้องเลยนะครับสาวล่ามาเห็นคังแรกไหมมาเนาะ แมนทางแหลกเลยสุดยอดอลังการนะครับผมนี่ครับเขาอยู่ยุดใดนี่ไออันนี้คืออนุสาวรีย์แด้น้องอนุสาวรีย์แมนแมนแต่คนบ้านเอาเขาว่าเขาว่าโมเมนต์เมืองไทยเขาว่ายุโรปว้าวทุกคนโอ้โหเขาอยู่ยุดใดนี่องไรแะไรยังอ่อนซอนบ้านเพื่นจะได้บ้องอลังการแสร้างปะอลังการเลยทุกคนโอ้โหเห็นไหมครับมีอะไงหลายอย่างแน่นอน ทางลานบน,โโนลานบนท่านยังบะเนาะลานบนลานบนพุ่นโอโ้โหทุกคนน่านนี่ก็จะเป็นสถา,านีรถไฟอังการนะไรน่นนนนาน,นี่กับถนนบนทางก็เจดีน,อนอ้องรับเบิง้งพุ่นถนนบานเพุทธเจดีนะเห็นแล้วว้าวแห้งเราทุกคนนีถนนบานพุทธเจดีน้องรับเบิง้งรับเบิง้งพัดหนึ่งสองสา,สาม,ส,ามสี่ฟังนี่ซีนะครับฟังนี่กับซีเป็นแปดเล่นโอ้โหไปตอแปดเล่นนะครับผมเนาะถนนบานเพุทนเห็นแล้วก็ว้าวแห้งเราทุกคนโอ้โหสุดยอดน้องฮูัวปลาเทีนี่จุดไหนเนาะฮูัว บบโหจุดใดเนี่ยคืออโนสาวอร์รี่ไส้ได้เนองอโนสาวอร์รี่ไส้แมนแเมืองไทยแต่คนมาเน่าเขาโบเซีอได้เนองเขาว่าอันนี้แมนยุโรปเขาว่าเขาเป่ายุโรปน้องว่าจะไหนเนาะแมนบป่ยุโรปแมนบอโบแมนยุโรปเด้อทุกคนนี่เมืองไทยเนาะทุกคนเมืองไทยแต่แท้เนาะแมนมาเน่าเขาเขาเห็นความเจริญน้องเขาว่าเขาว่ายุโรปเลยเขาโบเซีอเมืองไทยนะครับโบแปลกใจเลยสิเขาว่ายุโรปเขาว่าบ้านเมืองเพิ่นแบบเจริญเลองเห็นบอยังเรื่องน้องอ่นนะปุ๊ด รถไฟทุกคนโอ้โหอลังการงานสร้างครับพี่น้องเลยนะครับรถไฟขาหม้อเลยพี่น้องเลยทุกคนแมนแมนแมนโอ้โหจุดนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับที่เล่นนะครับแต่ก็งามแห้งนะครับผมพี่น้องเห็นบ่เห็นไ่มน้องคุณรถไฟสะพานใหัวแล้วครับผมโอ้รถไฟอ๋อรถไฟฟังนั่นเป็นเป็นกระบวนการครับว้าวทุกคนมันเป็นยันต์ที่แบบอลังการแห้งทุกคนอันนี้คือแบบ ภาพจริงเด้พอพี่รอง,อรงเลยงานทำไมครั้งแ,กแรกก็คือแบบ,รแบเริ่นบอลเจริญบอลเจริญงานเจริญ<อ>แห้งบานเพลินเมืองเพลิน,นโอ้โหเห็นแบบนี้ก็คือแบบประหยากกลับบ้านเลยทุกคนโอโ้เนาะเป็นครั้งแรกกันวะสิได้มาจุดนี้งานเป็นครั้งแรกเลยตัวตีบ่อตัีสี่สิบบาทโอ้บอลโน้ตเปนท่านรองมาหลายเทือกแล้วบ่อสิว่าทแหละบอบอลนี่เป็นครั้งแรกของน้องรลานเลยมาเห็นจุดนี้แบบว่าโอ้โหสุดยอดอลังการอะีรทุกคนนี่แหละครับผมพี่รองเมืองไทยเนาะ นี่คือมีอย่งอางอยากยืนยันมา่นรองว่านี่คือเมืองไทยมีอยินอยากยืนยันบ่หนังสือมาลองผู้พูดภาษาไทยมาเจอไปไปพ้าไว้เบิ้งเนี้ยแมนแมนสิ่งที่ยืนยันว่าอ่าสถานีเป็นเมืองไทยก็คือแบบภาษาไทยเนาะภาษาไทยนี่ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวสีามามาปปาหาคามมนคกมาถายฮาร์ดก็ปีคลิปนี่ครับผมภาษาไทยเพ่เจอนะครับนี่เป็นวันจำหน่ายสินค้าจำหน่ายสินค้ายูรานบนของโอ้ผมมีกฎหม้แน่นอน ปับไม้เลยหันบากเกินตอไรหันสองพันบาทปะสองพันบาทครับผมเนาะนี่นะครับโอ้โหนี่คือสิ่งหาสิ่งยืนยันเนาะว่าเป็นเมืองไทยประเทศไทยเป็นแท้จริงทุกคนโอ้ยหนองงามเพราะหนองงามปะพนมีถนนเนี่ยน้องอาพนมนี่อกไม่ปลูกขึ้นปะตามถนนถนนเนี่ปะแมนตามถนนถนนทีอ่านนองล้านเทียนรือว่าขี่รถมากนี่ก็คือแบบผ่านเพื่อนเมืองเพื่อนแบบอุดมสมบูรณ์เนาะทุกคนด้วยมีมองได้แบบว่าอ่าที่จะว่าบ่งามเนาะบอลได้กัแบบ เป็นมอลที่แปลกตาแล้วก็แปลกใหม่ทุกนสอร่อยมากลไม่้เราไม่เราไม่้เลยว้าวทุกคนโอ้โหร้อนารยองสา่ครับพี่น้องเลยนะครับปาดเป็นยังที่ดีแห้งเนาะทุกคนแบบแนมไปทางไหนกับแปลกตาเบิดทุกคนสว่างสวายบ่น้องสว่างสวายบ่ตอนนี้ประมาณเกือบหนึ่งทุ่มเลยพี่น้องแต่ว่าถนนบานเพิ่นเนาะยังแบบแสงสว่างฮองเตียงเลยครับแมนสว่างฮองเงือกเลยรถกับแบบไลยแห้งเลยทุกคนเดี๋ยวเบงจะเห็นมอสะพานทางเดินมันยงาปะ สะพานทางเดินกว้างวะหอดไซน์แน่นแน่นเป็นน่องหอดพุ่นเลยฮะหอดพุ่นเลยแม่นแมนพุ่นหอดพุ่นกึ๊กเลยหอดมองรถไฟเลยพุ่นโอ้อลังการงานสร้างครับพี่น้องเลยนะอยากไปตองกังวลว่าหลุดรายหรือว่ายังเพราะว่าเพิ่นมีสะพานทางเดินให้แบบคนย่างแบบสะดวกสบายเนาะไอ้สบายเลยย่างไปง่ายๆเลยเป็นย่างที่ดีแห่งเนาะประเทศไทยเลยประเทศไทยเลยนี่นี่กระจอกกำลังมาไอ้บอเดินง่ายเดินการมาเนี่ยเป็นน่องเดินการเดินการมากอะใสนี่แหละครับ ใส่สะพานลอยจุดนี้แหละที่ว่าเป็นทางเดินคนก็แบบลายแห้งเนาะทุกคแมนแมนทางเดินวีเทสด้่นอนมันจะมีสถานีวีเทเที่ยวขี่มาเมื่อกี้นะแม่แหล่ะถึงไปทางฝั่งนั้นเลยแมนแมนแต่ฝั่งนี้เขาจะยางลงไปอ่ขี่โรมี่ต่างๆนะครับจะมีขิ่โรมี่โยซันอันนี้คือว่าเป็นจุดเด่นแล้วเนาะก็ว่าลายแห้งเลยโอ้โหเป็นโอ้โหเห็นไหมแม่ล่ะก็เพิ่มควางนี้ล่องเพิ่มความนี้ได้ไอ้ท้ายให้นมั้ยเปล่าทุกคนโอ้โหนั่นรถนี่แบบบอกได้ว่าลายแห้งนะครับ โอ้นั่นบอกสวยงามมาลองสวยงามบมาลองอยู่ที่นี่เลยสวยงามสวย,ย,ยมากเลยมาลองสนะุดยอดเนาะถนนบานเพิ่นกับโอ้โหนะพวงเงยเพชรซานเทาทน้ะครับเบิองกับพวงเงยแหละกับแบบโอ้โหเขาตกแต่งแบบแมนแมนคางคาง,างแบบได้งามแห่งทุกคนบัวจะเป็นดอกใหม่ใบาย,ยาวโอ้โหงามเขาเิ็ยแบบเป็นระบบระเบียบแห่งทุกคนครับคนี่แหละคืออายมาถ่ายแต่ละเตือนนะมาข้นเขาจะโบเสื้อเด้ ปานเท่าก็จะว่าบางคนบางกลุ่มมัเขาว่าเมียนบุ๊ประเทศไทยเขาว่ายุโรปบรัสัซิประเทศไทยประเทศทเนาะเมียนน้องรัตน์มีปัญญาไปแน่นอนประเทศยุโรปแม่นบุถ้าเป็นประเทศยุโรปนะน้องรัตน์โมีปัญญาไปแน่นอนทุกคนอันนี้ต้องขอให้ทีมบอลนวลว่าข้ามยาแนะครับพี่น้องก็คือว่าไงมาโมเมมมาต้องงานนะบอลนวลยังโมบีโมบีปัญญาไปแน่นอนนะค่าตัวนี่ยุโรปมันค่าปีรถนี่ประมาณหกหมื่นหกหมื่นเกือบรักเซียขามาสปอร์ตอีกนะครับค่าวีซ่าอีกอุ้ยเป็นแสนสองแสนนะครับผมบอกเลยว่านี่นะครับ คือเมืองไทยจะแทนพี่รองครับผมนโอ้โหเนาะข้ามแห่งอันนี้คือเมืองไทยที่แท้จริงทุกคนโบแมนยุโรปเด้อทุกคนเลยนี่แหละครับผมพี่รองเนาะเมืองไทยของแท้ของจริงนะครับฐานะไก่จะเหมือดแล้วก็ยังสว่างสวยเนาะทุกคนก็คือเรื่องอ่าประเทศไทยในกลางคืนก็คือกลางเบ้นกลางเบ้นก็คือกลางเบ้นนะครับพี่รองนะครับยอมรับเลยปลาบานเพลินจัดนักแก้เต็มนะครับผมในการสั่งแบบ คนกับแบบลายแห้งคือขืนตลอดเวลาแมนแมนแมจุดนี้นะครับพี่น้องเราเป็นจุดเด่นนะครับเดี๋ยวไปหายสะพานนองยังเรอไปสะพานเล็หน่อยมีคกับผมพาอุตสาหเล่ามาเลาะนะครับพี่น้องเราเบิ้งสะพานโอ้โหนะครับเบิ้งหัวเบิ้งความแย่ความห่วงเหรอห่วงไงอะไรเบิ้งหัวภาสาเลยหรอสุดตึงเลยครับผม สางสะพานิ่งปานนี้นะครับแต่กับพนัสางเขาจะเ้าสางแดงได้น้องเขายางพังนีดเด้อพังพังยางพังนี่ขอบพังนันขาขาเป็นย่างกับสุดยอดนะครับโหดพจน์มีอาคืนนี้เป็นแน่นองเป็นมาในเรือนนี่หรอเปล่าสวมเสื้อามาเองคือมันมีมาในเดือนพร้อมนะครับันิ่มสบายสบายทุกคนนะครับผมนอนยืนยันนอนยันเลยว่านี่คือเมืองไทย แม่น้องรัตนยืนยันเลยว่าเมืองไทยทุกคนเพราะว่าน้องรัตอยู่จุดๆนี่ก็คือแบบอยู่จุดของประเทศไทยทุกคนอาหารการกินกับร้านนอกเห็นบหมมีสันหลางก็มีหุนตลาดใช่ไหมตลาดบางชนร้ายเห็นมีร้ายอย่างตลาดอาหารนะครับโอ้โหนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับมีอาหารการกินหลากร้านนะครับมาเมืองไทยนี่บอกเลยว่าถึงเงินมาหลายๆเนี่ยนะครับเพราะว่าอาหารก็หร้ายพี่น้อง ขน้องเบนบอกให้มาคุณสะพานลอยผอดสายจั่ว่าุ่อนถึอดึกดเลยยาวแห้งแน่นอนสะพานแบบขนสางสะพานให้คนเดินแบบยาวแห้งอ่อมเลยนะอ่อมจุดนี้เลยครับสุดอลังการมากเมืองไทยนี่นะครับเห็นบอกมันจะมีไผ่นะครับสว่างสวไวนะครับนี่เห็นบอกไอฝาเป็นติดเลยน้องเห็นบปะยีรานบนแบบ เดี๋ยวเ่าต้องห่วงนะครับรเมืองไทยเพิ่นจัดนัะจัดเต็มนะครับไปเจอมาเป็นขมูงขมุ่ยน,น้อ,เนอง,องเ,เห็นมะกรอ,องมองังกรปิด<อ>เห็นปะนนี้กวางมังกรปิดพี่เอาเหา็นปะขบปลอดภัยสูงน้องเอ๋ยแม่นยองครับเรามาประเทศเพิ่นคือแบบนีความปลอดภัยสูงปลอดภัยเป็นที่หนึง่งเลยนะครับใใรเมือไทยเพิ่นปวดมากเลยเหรอรถ BTS นะครับรถไฟทุกคนโอ้สะพานน้องพวกน้องเอ้เอาไปบ่ฮอดแล้วน้องไอ้วะ มันยาวแห้งมันยาวแห้งเนาะสุกพนเม,ม,มีนเมียนผุนมื่อกี้จว่าที่ใชุ่นสีมือไปเบิ่งหันยาวบ่ยาวบ่ผุนฟังนั่นเมียน,นละสะพานลอยอด,ดพุนดีพี่น้องครับเห็นบ่ทางเดินนะครับสะพานลอยเนาะคือว่าสุดยอดนะครับอาลังการงานสาร้างครับบอกเลยว่าฟังนันพี่น้องอดสะพานลอยนะครับผมดีเสาวเล่านะครับผมเนาะไหนมาเห็นนะครับครั้งแรกพี่น้อง นี่พี่บอกเป็นตลาดเนาะเป็นตลาดตลาดตลาดตะลี่จะมีตลาดอาหารการกินเลยมาแล้ว่ามาแล้วบวกอึดอาหารเนี่ยพวกอึดเลยนะที่ใส่ข้าจเจ้าตุ๊กแงเงือนแบบงามแห่งมันมีต้นใหม่พี่บอกงามการออกแบบต่างๆนะครับผมในลานลานนี่เนาะดูยอดนะครับพี่น้องครับท้องนี้จะเห็นรถเพี่บอกรถไฟฟ้านะครับ BTS ต่างๆเนาะโอ้สุดยอดนะครับยอดนะครับ จุดนี้งครับทุกคนสุดยอดนะครับสวยงามสวยงามพี่น้องเลยนะครับสว่างสวยเนาะการสั้นจรแบบโอ้โหดรถไฟคิดไอ้ดอิดบาง,งูไดม้มาแดงๆนะมันคืองูเลยแมนของการกัคิดมามันเมนเนี่ยนี่มันเมนรถไฟอยู่บ่ฝ่านเพิ่นมัมีบันรับไรได้เนองเมนคือขืนตลอดเลยคือข้นตลอดเลยครับไฟสว่างสวยตลอดนะครับ นี่ยครับผมเมืองไทยเนาะครับพี่น้องเลยนะครับนี่แหละครับผมสุดดยอครับแบบถ้าคนบุกเคยมากกับแบบจะตื่นตาตื่นใจเนี่ยเนาะคือน้องรัานแปกใหม่ไปเลยมากครั้งแรกก็คือแบบโอ้โหว้าวเมืองไทยแบบคุกคักอลังการนะทุกคนคิดบ่ว่าบ้านนึงสิได้มาเห็นความเจริญแบบนี้คิดบ่บ่บ่คิดเลยว่าบ้มืองนี่ว่าจะไหนนั่นฟันบ่บ่เคยคิดเลยว่าน้องรัานสิได้มาประเทศไทยนะทุกคนนี่ก็ เทียบเสมือนฟันเลยเนาะว่าเสมือนฟันหรือว่ากำลังตื่นเนาะแน่นหรืว่าก็คือแบบจิตวรจิตนาการแบบมันเหมือนฟันบพรทันตื่นได้ครับผมโอ้โหบ้านเมืองเพิ่นแบบคือในแบบในหนังในนิยายเนาะส่วนร้านเขาเห็นผ่านซีอออนไลน์เนาะแม่นก็คือเบิ่งรายการที่มีพังไส้แม่นปะแม่นเบิ่งผ่านรายการหรือว่าอ่ายูทูบเบอร์เล่าข่าไปถ่ายคลิปเนาะบ่ได้มาสัมผัสตัวจริงแบบนี้เนาะทุกคนเป็นใจได้มาเห็นแล้วความรู้สึกแบบอยากฝาก อยากฝากถึนคนที่เคยเห็นบาว่าเอออยากมาบอมาเห็นกับตาลเลยแบบสิบา้านสียังอันแล้วเนาะตอลึงอ,อยากฝากพออ่อพี่น้องหรือว่าญาติพี่น้องอยากให้มาเที่ยวเมืองไทยลองมาสัมผัสต้วตาตัวเองเนาะทุกคนว่าบ้า,บานเมืองเพิ่นประเทศเพิ่นแบบเจริกขนาดไหนเนา <ๆ S 1> ะทุกคนครับอกมีมีเวลาเนาะมีเวลามีเงินมีโอกาสมีเงินแล้วก็มีโอกาสอยากให้พ่อพี่น้องมาเที่ยวเมืองไทยเนาะทุกคนว่าอ่า บ้านเมืองเพิ่นนะที่เอาให้งทุกคนแบบนี้ซิ่งซิงแปลกใหม่หลายอย่างนะทุกคนครับผมนี่นะครับพี่น้องเอลยนะครับผมเนาะสาวรัดมาสัมผัสนะครับแยกแล้วนี่ครับผมอนุสาวรีย์ที่ใช่นะครับตลึ่งนะครับผมยุตินะครับหลายคนครับผมมาเท่าว่ายุโรปนี่เพราะว่าบอลลูนวัดไทยเข้าว่ายุโรปมันแมนจะมาลองด้วยวจธีไหนแบบความอลังการความอลังการคือยุโรปปะแมนความอลังการนะคือยุโรปแต่ว่า สถานที่นี้นะเป็นเมืองไทยเลยทุกคนท้ๆเนาะทันทวงลันเปอร์เซนต์เลยรันเอรไทซนับผมพี่้องเลยนะครับสาวลาวเพิ่นมาเห็นนะครับพี่้องคางแรงในชีวิตเนาะที่เด้นมากนี่นะครับว้าบอกเลยว่าสุดยอดนะครับผมพี่้องโอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมน้องรัดนะครับเจริญลาตัวพี่รองไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้อ่าประมาณนี้เนาะทุกคนว่าอ่าบ้านเมืองบ้านเมืองเพิ่นเจริญขนาดไหนเนาะทุกคนเห็นอลไรยังว้าวเนาะค่ะ ฝากทุกคนติดตามอ่ตอนต่อไปว่าน้องรัฐจะไปจุดใดของประเทศไทยเนะทุกคนสำหรับคลิปนี้อ่ขอจบเพียงสำนีนะทุกคนบ๊ายบาย